วันนี้จะเป็นการรีวิว skin Fennik นะคะ น้องเป็นนักชักว่าว <laughs> นักเล่นว่าวในตำนานนะคะอันนี้ สวยมากแล้วก็มีเพลงประกอบด้วยเป็น อ้าวหมดพอดีค่ะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมากันด้วยโอ้ เม็ดสีอะไรเนี่ย สีแบบเทาอ่อนทั้ง2 4 5 เม็ดเลยนะคะ มีด้วยกัน5คนนะคะ มีอารัมนะคะ มีลิเลียนาซานิส แล้วก็ฟลอเรนติโนนะคะ และก็ Fennik นะคะฝั่งตรงข้ามเราก็จะมีโบคาร์ดนะคะ แล้วก็ฮายาเทะ คริกแนกแล้วก็อาดูอิน แล้วก็นาทียา นางนาตยานะคะ อันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อ้าวนางนาตยาออกนะคะ ถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับทีมเรานะคะ Keep an eye on the tower ค่ะ ได้ค่ะเพื่อนบอกว่าอย่างนั้น
Prepare to engage.
นี่นะคะ เริ่มต้นเราก็จะชักว่าวเดินไปเรื่อยๆนะคะ ย่าซะแล้ว
All your worries fly away.
สุยซี่คิง ว่ะ ครั้งแรกเราจะรีบเดินไปนะคะสำรวจนกก่อนนกตรงนี้ ปึ้งมาแล้ว ยิงเล่นไปหนึ่ง กับพยาติ มันจะเลือกยิงเราหรือเลือกยิงนก มันเลือกยิงเราค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเรายังไงคะ เดินไปให้ไกลค่ะ ว้าวคุณพี่อย่าใจร้อนสิคะ โอ้โหดร้ายมากๆ โอ้โดนกดดันเลยนะคุณผู้ชม เละเป็นขี้แน่นอน
Our Dragon Lane Tower
รอก่อนนะแก มันได้นกแล้วแน่เลย เราเอานกนี้ก็ได้
The slender swallow endures the wild gusts as a young boy rises early.
ไม่ได้แล้ว นี่ แตก
Keep an eye on our might
ครีบตี ครีบอะไร โอ้ไกลดิ skill ด้วย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
นี่ เป็นไง มันกำลังเอานกกันอยู่อ่ะ อยากได้แต่ไม่ได้แล้ว อารัมไม่อยู่นะคะ อยู่ลำพัง อยู่คนเดียววาเวไปแล้ว
Paper kite leaves behind freedom and
ไม่ไปดีกว่า พี่เขาบอกว่าพี่เขามาแล้วน้อง แต่มันก็มากันเยอะนะนี่ คุณพี่บอกมีเลือดให้หน่อยละค่ะ อยากได้เลือดนะคะ โอเคเราพอมีเลือดแล้ว
Tower is under attack.
An ally has been defeated. Send countless springs
ขอบคุณป่าที่เดินมาหากันนะ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
Our Slayer Lane Tower is under attack. Dragon and Slayer
เอาเพื่อนเอา เอาเพื่อนเอา
Enemy has
สุยซี่ขิง ก็ต้องมาแล้วปะ
ซุยซี่ขิงว่ะ
Paper kite leaves behind
Has been defeated.
เว
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอันติเออ เว เว เรามีฟิกาหนูอุ้ยเพื่อน
Enemy missing in Slayer Lane.
ต่อสู้ เราต้องไปช่วย
Has been defeated.
ไปช่วยอะไร ไปช่วยตีนกแถวๆนี้แล้วกัน แทนที่จะไปช่วยป่านะ
Why skyscrapers can't confine the heart that yearns for spring.
เรานี่ มันจริงๆเลย
An ally has been defeated.
เพื่อนก็จะด่าว่า เฮ้ย แครี่ทำอะไรอยู่
An ally has been defeated.
อะ อย่างนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จริงนั่นแหละ เราทำอะไรอยู่นะเมื่อกี้ เรากำลังตีนก ซึ่งแย่มากเลยคุณผู้ชม เราดูเป็นคนชั่วเลยอะ แบบไม่ไปช่วยเพื่อนอะนะ
Mana is low.
แต่ช่วยไม่ได้จริงๆ
Back to base.
เพราะว่าฉันมันกากก่อยก็ดอย บายบาย
Dragon has been defeated.
ว่าแล้ว ไม่ทัน โทษทีนะทุก
If only more people could join me in flying paper kites.
คน ฉันทำ อะไรไม่ได้ ช่วงต้นเกมเนี่ย Fennik มันจะค่อนข้าง จุงจิงตุดุดุงตุงติงนะฮะ ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยเพื่อนเละเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้แน่เลย
Enemy
โหลิเลียเติมช้าเกินเพื่อน เดี๋ยวโห ถ้าไม่ได้เนี่ย สุยซี่คิง สุยซี่คิงของจริง สุยซี่คิง วะ นี่ โหลิเลียน่านายทำเราผิดหวัง นายโดนฉีดด้วยนะ
The call of swallows and the whisper of spring breeze.
เราจะวิ่งไปอย่างใจเย็นนะฮะ เพราะ เราไม่มี
Tower is under attack.
อะไรที่สามารถวิ่งได้เร็วกว่านี้แล้ว ไปอึชอัชอึช อัชอึช
The iron defense line has disappeared.
อัชอึชอัช
Send in the ballista.
โอเค โล่ป้องกันป้อมยังทำงานได้ดีอยู่นะ
Grab your kite and join me for a stroll in the wild to enjoy the greenery. Catch it well!
หาตังค์ก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์
Keep an eye on the tower.
เอานี้แหละไอ้หนู ได้แล้วล่ะ มา
An enemy has been defeated.
นางยาตายา
You have defeated an enemy.
Attack enemy help.
เกือบสับได้แต่สับไม่ได้ ซุบซิบซุบซับ
Four kites go!
นี่ไง ว้ายว้ายว้าย
Catch it well!
ฮิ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 
Your team has destroyed a tower. It's right when you look up to the sky.
ถ้า เธอพร้อมฉันก็พร้อม ไปด้วยกัน อุ้ยน่ารักมากเลยเลย เราส่งหัวใจไป มันจะเอาเพื่อนเราหรือยัง
You have defeated an enemy.
ไอ้
Attack! Our middle lane tower is under attack.
อุ้ยป้อมกลางน่า เอ็นดูมาก
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on Slayer.
Down.
ปกป้องป้อมไว้ เข้ายังโอเคเข้าแล้วปลอดภัย
Your team has destroyed a tower.
ปกป้องป้อมไว้นาตาย่านาตาย่าเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
Send countless
รวมกลุ่ม
Rally!
soaring.
เอาอะไร เอาไหนดี เพื่อจะปกป้องป้อมหรือเพื่อจะทำอะไร เลือกได้เลย
Slayer has been defeated.
อุ้ย อันติไอ้ไม่ใช่ skill สอง
An enemy has
โถเมื่อกี้เราก็ใจร้อนเกินไปนะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยน่าลั่นลมลื่นลมเท่าไหร่
Ally has been defeated.
ขอโทษกดขอโทษไม่ได้โอ้ so sad เลยนะเพื่อนๆเราขอโทษความจริงแล้วเราผิดเอง เอาละ เกิดการต่อสู้กันตรงกลางเกิดขึ้น
Listen, the call of swallows and the whisper of spring.
ป้อม ไปป้อมไหนดี
An ally has been defeated.
Spring.
Has arrived.
Our Dragon Lane tower is under attack.
ป้อมกลางแล้วกัน
Your tower has been destroyed.
On my way.
Age tuft bamboo, fashioned into a fledgling swallow with a yellow beak. There's a whole sky for it.
เร็วเพื่อน
Has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
You have
เฮ้ยไม่รอดได้ไง
double kill. An enemy has been defeated.
ไม่
An enemy
เฮ้ยไม่ตายเฉยเลย
defeated.
ว้าว
Double kill. Ace.
มาเลือดเราเท่านี้เราก็จะไปเพราะเรามันคน สู้ชีวิต
Check the
สุดยอด
Has destroyed a tower. Skyscrapers can't confine the heart that yearns for spring. Let's go kite fly!
เราน่าจะได้อีกสักป้อมแล้วกันนะตรงนี้
Attack evolved.
ไปละบ๊ายบาย
Destroyed a tower.
Cannoneers have spawned.
The paper kite leaves behind freedom and spring.
พี่ป่าค่ะอย่าพาใครมาหาหนูนะคะตอนนี้หนูกำลังกลับแล้ว
The slender swallow endures the wild gusts
เรียกได้ว่ารอดปลอดภัยหายห่วง
as a young boy rises early.
ลืมอธิบาย skill เลยนะฮะ skill หนึ่งก็จะเป็นวง
Flicker
สวยๆนะ skill สองก็จะเป็นหญ้าแบบนี้เห็นไหมที่พื้นอ่ะมันจะมีหญ้าสวยๆขึ้นมานะคะ
The warbling of orioles
ออกไปแล้วค่ะมามีใช่ค่ะ
Perfect time for a spring outing.
ค่ะ หม่อมแม่มาพอดีนะคะณจุดนี้
Kite
เออเสียวเลย โอเยโอเย
Slayer has been defeated.
Kite
ไปเลย
An enemy
คุยคนเดียวค่ะถนัด <laughs> แม่ถามว่าคุยกับใครนะคะคุณผู้ชมเราก็ตอบแม่ไปเลยว่าคุยคนเดียวค่ะ
Dark Slayer has been summoned. Holy Dragon has been defeated.
นี่ตัวรอบตัวจะเป็นแบบเป็นลมนะ หมายถึงจะเป็นลมอ่ะแบบ อุ๊ยเกิดการต่อสู้เกิดขึ้น
Does this suit you?
สุยซี่ขิงว่ะ เป็นโรคอะไรเหรอ
Pay attention to Dragon Lane.
ไม่ได้นอน เดี๋ยวไม่ออกเดี๋ยวทำคืนทางวันนั้น ที่ ถูกหมอให้ปล่อยอันนี้
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
Foxfire!
กำลังจะโดน ย่ำยี
Keep an eye on Our middle lane tower is under attack.
ว้าว ไม่ได้ฆ่าใครเลยแฮะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Nice assist.
Nice as sea. ว้าว ได้ป้อมแฮะ Crumble crumble.
Each tuft bamboo, fashioned into a fledgling swallow with a yellow beak. Catch it well!
เดินชิดในใช่ไหม
Grab your kite and join me for a stroll in the wild.
เพื่อนเอาแล้ว
An enemy has been defeated.
ว้าวทำได้ดีทำได้ดีคุณพี่ทำได้ดีแต่ยังไงยังไม่ดีพอโห
The game is not over yet.
อุ๊ยแรงมาก ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะมันแรงมากนะคุณน้า
Nice assist.
An enemy has been defeated. An ally has
เอาเพื่อน
defeated.
ว้ายอย่ากิ้งมาอย่ากิ้งมา อย่างน้อยๆเราก็ยังมีประโยชน์แบบ ล่อให้มันมาตายนะฮะเลิศเกินด้วยเลือดของเรานี่เอง สุดยอด เอาละเอาละ ต่อเนื่องกันเลยเมื่อกี้โทรศัพท์กับผัวนะ ตายนานแท้ ฉันกำลังจะตุย
Listen,
เกิด แล้ว
the call of swallows and the whisper of the spring breeze.
เอาล่ะเราต้องไปเฝ้า
Spring has arrived.
ยมบาลไม่ใช่เราต้องไปเฝ้า นั่นไง
Shut down.
โอ้
Let all your worries fly away.
เพื่อนก็จับแต่ละตัวเนอะอุ๊ย โหนี่เราพลาดจริงช็อตนี้แย่มาก ทำไปได้ยังไง
Kill.
อย่า
Has been defeated.
Sorry. The game
ไม่เป็นไรนะเราเองก็พลาดเหมือนกันนะเมื่อกี้ช็อตแบบ ไม่น่าเข้าก็ยังเข้าอะไรเงี้ย โอ้เอาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนอดทนจนกว่าจะแลนเพื่อน
Ally has been defeated.
เงี้ยว เอาละรูปเกมมันดูแปลกๆละตอนนี้ <coughs> รูปเกมมัน
Dark Slayer has been defeated.
ดูแปลกๆ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอเค Dark Slayer ได้แล้วนะ
Listen, the call of swallows
เราได้ Dark Slayer ไป
and the whisper of the spring breeze. Spring has arrived.
เดี๋ยวเรารอ Dark Slayer มานะ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เพื่อนอย่าเปิดเกมบุกเราต้องยิง
If only more people would join me in flying paper kites.
Dark Slayer ก่อน
An enemy has been defeated.
บุกทำไมเรากำลังทำ Dark Slayer อยู่เนี่ย
Suit you.
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
โอเค เราเดินเกมตามหลังเราจะไม่นำหน้า เดี๋ยวเราจะตุยเย่นะ ยอดเยี่ยมเป็นเกมที่
Can't confine the heart that yearns for spring.
พลิกกลับมาอีก ครั้งเราต้องทำเลนนี้นะ มันดักอยู่ตรงไหนสักแห่งหรือเปล่าเนี่ย
That's a really good gust of wind!
An enemy has been defeated.
อย่างน้อยๆเราต้องได้ป้อมขอบคุณมากครับ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
อู้ สวยแฮะ
Tour kites
นะเราต้องเล่นแบบระมัดระวัง
An ally has been defeated.
อย่าวู่วาม
Swallow endures the wild gusts.
วู่วามไปอุ๊ย ยิงยิงโอเคตายเกิด
Defeated.
ยิงเลยยิงเลยยิงป้อมยิงป้อม เรียบร้อยนะคะเกมนี้ก็เป็นการรีวิว skin แบบ ดุเดือดกันเลยทีเดียว ใช้ได้เลย ลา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  เออน้องวี MP ไม่ใช่ MVP ทีมไฟเหมือนเข้าไฟทุกอันอะไรอย่างนี้นะคะ
The tail of the paper kite
นี่ น้องกำลังบินโอ๊ยโอ๊ย
carves the world into the shape of spring.
โอ๊ย บินไปแล้ว แล้วก็จะมีเพลงเป็น ลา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 ก็ตัวพี่ติดไฟ สวยมากเลยค่ะ skin นี้ bye bye ลาไปก่อนวันนี้จบการรีวิว skin จ้ะ bye.